ลู่วิ่งสำหรับนักวิ่ง ถึงไม่ใช่นักวิ่งก็วิ่งได้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับลู่วิ่ง m6 ของมาราธอนนะครับ ลู่วิ่งสำหรับนักวิ่ง ถึงไม่ใช่นักวิ่งก็วิ่งได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถปรับความเร็วได้สูงสุดถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ ไปจนถึงนักวิ่งขาแรงกันเลยทีเดียว และที่สำคัญครับ สามารถปรับระดับความชันได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับ ไม่ต้องกังวล เพราะเจ้า m6 ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถรองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ สำหรับพื้นที่ในการวิ่งนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล อย่างผมก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน พื้นที่นี่นะครับ ก็วิ่งได้สบายๆเลยครับ ส่วนหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ก็แสดงผลทั้งความเร็วระยะทางเวลา และก็แคลอรี่ครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์และก็ครบเครื่องมากเลยนะครับสำหรับผมในการออกกำลังกายที่บ้านครับ และที่สำคัญครับ สามารถพับเก็บนะฮะ แล้วก็เคลื่อนย้ายได้สะดวกด้วยเช่นกันครับ